สวัสดีครับ มาพบกับผมโอโจกับรายการอัปดุลโอ๋ จากคำถามที่น้องภัทรกรถามเข้ามาว่าถ้าพี่มีเวลาเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนโลกจะแตกพี่จะทำอะไร พี่เอาเงินทุกบาททุกสตางค์ไปเที่ยวญี่ปุ่น พี่อยากจะเจอคนคนนี้มากเลยครับ Satomi Sakai จากน้องออมคุมถามเข้ามาครับหมาตัวผู้กับหมาตัวเมียทำไมถึงต้องเอากัน ไม่ยากเลย หมาตัวผู้อ่ะเอากับหมาตัวเมียเพื่อที่จะมีลูก มีลูกแล้วไปผสมพันธุ์กันเพื่อจะมีลูกอีก มีลูกเอามาผสมพันธุ์กัน ก็จะมีลูกอีก เราก็จะมีลูกไปเรื่อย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  มันเป็นการผสมพันธุ์ของสัตว์คำถามต่อไปคำถามรัชยา น้องถามมาว่าที่พ่อกับแม่มีลูกได้เพราะอะไรคำตอบไม่ยาก เหมือนหมาสองตัวเมื่อกี้เลย เพื่อสืบพันธุ์เพื่อถามอะไรเนี่ย นี่มันเพศศึกษาหรือเปล่าเนี่ย จากคำถามที่น้องแบงค์แบงค์ถามเข้ามาครับทำไมไอรอนแมนถึงต้องเป็นสีแดง ถ้ามันเป็นสีเขียวมันก็เป็นเดอะฮัลค์สิ จากน้องภูบาลถามมาครับทำไมคนเราถึงไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์มาก โอ้โห ใครมันจะไปชอบคอรนอหอรมอ่ะตั้งแต่เรียนมาเคยใช้ไหมโตมาแม่งแทบไม่ได้ใช้วิชาคณิตศาสตร์เลย ใช้แต่เครื่องคิดเลข ไอชิบหาย จากคำถามที่น้องเกดแคสเกม ถามมาว่า พี่โอ ชอบนักมวยปล้ำคนไหนบ้าง พี่ชอบทริปเปิลเอชครับ เป็นไงบ้างครับกับรายการอัปดุลโอ๋
หญิงรู้จัก
โอ
ชายรู้จัก
โอ
เพราะนี่คือ
อัปดุลโอ๋ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และแฮชแท็กกันมาเยอะๆนะครับ ถ้าน้องอยากรู้อะไร ถามมาที่รายการอัปดุลโอ๋